นายกรัฐมนตรีมอบหมาย 5 รัฐมนตรีเป็นมิสเตอร์ดูแลพืชเกษตร 5 ชนิด นายกรัฐมนตรีกำชับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการคัดเลือกเกษตรกรที่ต้องการเปลี่ยนอาชีพปลูกข้าวมาปลูกอ้อยโดยจะเริ่มปลูกอ้อยในเดือนพฤศจิกายนนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งตรวจสอบพื้นที่ปลูกยางให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤศจิกายน นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วมและมอบถุงยางชีพที่ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา กรมการข้าวเตรียมสำรองเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้ชาวนาใช้เพาะปลูกหลังน้ำลดกว่า 2,000 ตัน รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแนะเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ให้เตรียมตุนเสบียงอาหารสัตว์รับมือกับพายุนารี กรมชลประทานเตือนประชาชนทางภาคใต้ให้เตรียมพร้อมรับมือกับภาวะฝนตกหนักในหลายพื้นที่ หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรอดีตรองนายกรัฐมนตรีระบุโครงการรับจำนำข้าวทำรัฐเสียหายกว่า 4 แสนล้านบาทเตรียมยื่นจดหมายเปิดผนึกให้นายกรัฐมนตรีทบทวนและปรับวิธีการช่วยเหลือเกษตรกร ประธานวิปฝ่ายค้านไม่เชื่อว่าจีนสั่งซื้อข้าวและยางพาราจากไทยคาดเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชั่วโมงเกษตรค่ะวันนี้พบกับดิฉันนะคะวิภาพันธ์ไวทยะวานิชกุลค่ะเรื่องราวในแวดวงเกษตรนะคะวันนี้นี่รวบรวมให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหลายต่อหลายเรื่องทีเดียวนะคะอยู่ใกล้ตัวกันด้วยโดยเฉพาะเรื่องสำคัญนะคะที่เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติอนุมัตินะคะโดยให้รัฐมนตรีนะคะทั้งประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีในหลายๆกระทรวงค่ะเข้ามาดูแลในส่วนของพืชเกษตรนะคะ นายธีรัตน์รัตนเสวีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังมองถึงสถานการณ์สินค้าการเกษตรของไทยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันว่าขณะนี้อาจจะมีสินค้าเกษตรออกมาอีกเป็นจำนวนมากจึงได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยดำเนินการตรวจสอบสินค้าการเกษตรที่ออกมาเพื่อที่จะทราบว่ามีปริมาณเท่าใด รวมทั้งได้มีการตั้งบุคคลขึ้นมาดูแลรับผิดชอบผลผลิตทางการเกษตรในแต่ละประเภทตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางและเป็นผู้ประมวลข้อมูลข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับสินค้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เพาะปลูกราคาการระบายช่องทางการตลาดโดยสินค้าเกษตรข้าวมอบหมายให้นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ดูแลขณะที่สินค้าเกษตรข้าวโพดมอบหมายให้นายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ดูแล ส่วนนายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมอบหมายให้ดูแลเรื่องของมันสำปะหลังครบวงจร เรื่องสินค้าเกษตรอ้อยมอบหมายให้นายธนุศักดิ์เล็กอุทัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแลและสินค้าเกษตรยางพารา มอบหมายให้นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ดูแลต่อไป ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณยุคลลิ้มแหลมทองค่ะก็ได้มีการกำชับนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแล้วก็คัดเลือกเกษตรกรที่ต้องการจะเปลี่ยนอาชีพนะคะจากการทำนาข้าวเปลี่ยนมาเป็นปลูกอ้อยนั่นเองค่ะโดยให้ทันในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะซึ่งก็จะเป็นฤดูการเพาะปลูกและก็จะทำให้ได้อ้อยที่มีคุณภาพดีค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้เปิดเผยภายหลังการประชุมแนวทางการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานที่ยั่งยืนที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรมหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อคัดเลือกเกษตรกรที่ต้องการเปลี่ยนอาชีพปลูกข้าวมาปลูกอ้อยโดยจะต้องเริ่มปลูกอ้อยในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อให้ได้อ้อยที่มีคุณภาพ ซึ่งจากการสำรวจนะคะพบว่าในประเทศไทยมีโรงงานน้ำตาลที่สามารถเพิ่มกำลังการผลิตน้ำตาลได้อีก 20 โรงงานจากทั้งหมด 50 โรงงานโดยในพื้นที่รัศมี 50 กิโลเมตรจากโรงงานผลิตน้ำตาลทั่วประเทศมีพื้นที่เหมาะสมที่จะปลูกอ้อย 2,300,000 ไร่และสามารถเปลี่ยนการเพาะปลูกได้ทันทีในจำนวน 750,000 ไร่ซึ่งจะเพิ่มปริมาณอ้อยได้อีก 7,500,000 ตันโดยการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวสู่การปลูกอ้อยโรงงานผลิตน้ำตาลจะเป็นผู้สนับสนุนเงินเกี่ยวกับการลงทุนให้เกษตรกรโดยจะรับซื้ออ้อยจากเกษตรกรในอัตราตันละ 850 บาทซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะจะต้องช่วยสนับสนุนให้เกษตรกรมีผลผลิตอ้อยได้ไม่ต่ำกว่า 10 ตันต่อไร่ รัฐมนตรียุคลยังบอกด้วยนะคะว่านายกรัฐมนตรีได้กำชับให้การจัดเตรียมโครงการจัดโซนนิ่งปลูกพืชของรัฐบาลต้องทำควบคู่กับการศึกษามาตรการส่งเสริมการใช้ของเสียจากการผลิตน้ำตาลให้เกิดประโยชน์ การปรับปรุงระบบการขนส่งอ้อยเข้าโรงงานให้มีประสิทธิภาพเพื่อลดเวลาและการสูญเสียรายได้ของเกษตรกรและศึกษามาตรการส่งเสริมการนำอ้อยไปผลิตเอทานอลเพื่อเป็นมาตรการป้องกันปัญหาราคาน้ำตาลตกต่ำซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อราคาอ้อยด้วย ทางด้านสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะเตรียมออกประกาศราคาฤดูการผลิตอ้อยปี 2556/57 สิ้นตุลาคมนี้คาดว่าราคาอ้อยขั้นต้นไม่เกิน 900 บาทต่อตันอ้อยค่ะ โดยนายสมศักดิ์สุวัติกะเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้เปิดเผยนะคะว่า สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.เตรียมหารือการออกประกาศราคาฤดูการผลิตอ้อยปี 2556/57 ซึ่งคาดว่าปีนี้จะกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นระหว่าง 860-900 บาท บวกค่าส่วนต่างของระดับความหวานหรือ CCS รวมกันไม่เกิน 1,070 บาทต่อตันอ้อยโดยจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายก่อนที่จะนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ซึ่งคาดว่าปีนี้การผลิตอ้อยจะเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากรัฐบาลส่งเสริมโครงการเกษตรโซนนิ่งเปลี่ยนจากการทำนามาปลูกอ้อยทดแทนเพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย นายสมศักดิ์ยังได้พูดถึงเรื่องของการชำระหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ว่าทางสอน.นะคะยังคงมียอดค้างชำระหนี้อีก 9,600 ล้านบาทค่ะ มาต่อในส่วนของเรื่องยางพารากันบ้างนะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้เปิดเผยตัวเลขการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรนะคะว่ามีเกินกว่าเป้าที่ตั้งไว้ค่ะแต่ว่าก็จะมีการเร่งตรวจสอบพื้นที่ปลูกยางนะคะให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยนะคะว่าจากข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราเพื่อรับการสนับสนุนค่าปัจจัยการผลิตในอัตราไร่ละ 2,520 บาทรายละไม่เกิน 25 ไร่ขณะนี้มีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนแล้วทั้งหมด 1,162,222 รายเกินกว่าเป้าที่ตั้งไว้ซึ่งมีกลุ่มที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารสิทธิ์มีปัญหาจะต้องตรวจสอบข้อมูลเอกสารสิทธิ์เพิ่มเติมจากกรมป่าไม้และคณะกรรมการระดับจังหวัดที่ดูแลพื้นที่ 258,716 ราย กลุ่มที่มีข้อมูลถูกต้องและอยู่ระหว่างรอการตรวจสอบพื้นที่ปลูกยางพารา 558,255 ราย กลุ่มที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่ 373,284 ราย โดยมีเกษตรกรที่ได้รับใบรับรองแล้ว 1,172 ราย และได้รับเงินช่วยเหลือแล้ว 5,489 ราย คิดเป็นเงิน 136,727,640 บาท ซึ่งการดำเนินการบางส่วนค่อนข้างล่าช้าค่ะ เนื่องจากว่าต้องตรวจสอบพื้นที่จริงทุกแปลง โดยมีคำสั่งให้สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกย.ตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดให้เสร็จภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ สำหรับมาตรการสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ 5,000 ล้านบาท ให้แก่สหกรณ์ที่มีความพร้อม เพื่อเปิดโรงงานแปรรูปยางพารานั้นจากการสำรวจพบว่ามีสหกรณ์ที่มีความพร้อมสร้างโรงงานแปรรูปยางขนาดใหญ่จำนวน 4-5 สหกรณ์และมีสหกรณ์ที่สามารถสร้างโรงงานขนาดเล็กได้อีกประมาณ 100 แห่ง คาดว่าจะใช้งบประมาณกว่า 4,000 ล้านบาท ซึ่งได้ให้กรมส่งเสริมสหกรณ์รวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.ต่อไป รัฐมนตรียุคลนะคะยังได้กล่าวย้ำด้วยนะคะว่าได้มอบหมายให้องค์การสวนยางเร่งประสานงานกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะนำยางในโกดังไปใช้ดำเนินการเกี่ยวกับการซ่อมแซมถนนในพื้นที่ภาคใต้ประมาณ 200 กิโลเมตรซึ่งจะใช้ยางพาราเป็นส่วนผสมประมาณ10%และส่วนผสมทั้งหมดหากได้รับงบประมาณให้เร่งดำเนินการทันทีส่วนการสร้างถนนยางต้นแบบภายใต้งบประมาณ 85 ล้านบาทนั้นจะต้องศึกษารายงานการวิจัยของกรมทางหลวงก่อนหากพบว่าสามารถใช้ได้จริงอาจไม่มีการสร้างถนนต้นแบบแต่จะนำไปใช้กับถนนจริงและจะนำงบประมาณ 85 ล้านบาทมาปรับใช้กับการพัฒนายางในด้านอื่นๆแทนค่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในหลายพื้นที่รวมถึงฝนที่จะตกลงมาใหม่พร้อมกับพายุลูกใหม่ค่ะ